มันถึงวันแล้วครับ เริ่มสตาร์ทเป็นวันที่ 16 มกราจนถึงวันที่
ค่ะ
18 นะครับ งานม่วนเด้อแลนด์ที่พี่บัวขาวจัดมา ปีนี้ปีที่ 2 แล้วครับ ที่ มันเป็นเทศกาลที่เอ้ยเคยจัดละครั้งหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วก็ มันก็สนุกไง
ค่ะ
เสียงตอบรับถือว่าโอเค ถือว่าอยากจะให้มันมีกิจกรรมท้องถิ่น ชุมชนนะครับ มีเขาเรียกว่ามีกระตุ้นนะครับ
เศรษฐกิจ
รายได้เกิดขึ้นให้กับชุมชนนิดนึงนะครับ แล้วก็ คือจริงแล้วก็งานจัดก็เป็น พื้นที่บ้านบัวขาวเลยนะครับ
อ่า
พื้นที่พี่บ้านบัวขาวคือติดนะครับ ติดบ้านเลยก็ว่าได้เป็นท้องนาท้องทุ่งท้องไร่นะครับ
ค่ะ
งานเฟสนะครับ
คืองานเฟส
บอกเลยนะครับ ศิลปินอัดแน่นนะครับ จริงแล้วก็ท่านใดที่อยากจะติดตามก็คือเข้าไปติดตามนะครับใน เพจในม่วนเด้อแลนด์เลยนะครับ ก็จะขึ้นโชว์ศิลปินมากมายไกลกองเต็มพลังเลยนะครับ แล้วก็เพจบัวขาวไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ หรือเพจบัญชาบัวขาวบัญชาเมฆก็ได้นะครับคือเพจใหญ่นะครับเป็นหลัก แล้วก็ศิลปินนี่ ทุกคนนี่ คือ ทุกคนถามว่างานเล็กๆนะวิ
งานสุรินทร์มันก็ต้องงานช้างอยู่ไง
งานสุรินทร์บ้าน จัดที่บ้านนะ งานเล็กๆนะก็เล็กก็ดูแค่ศิลปินพอเล็ก ๆ นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมทุ่งนาเกือบ 30 ไร่ครับ เกือบ 30 ไร่ให้ทุกคนเข้าไปชมนะครับ บรรยากาศท้อง ริมแม่น้ำเขาเรียกว่าริมแม่น้ำกลางคืนนะครับ ก็ช่วงนี้กำลังจะเย็นนะครับ เย็นๆก็ แฟนคลับที่ไปก็อาจจะใส่เสื้อกันหนาวไปนิดนึงเพราะมันจะเย็นปีที่แล้วก็เย็นกลัวมันเย็นนะครับ แล้วก็ศิลปินนะครับ อัดเต็มประตูโอ้โหมี หมอลำชั้นแนวหน้ามีนี่ครับพี่เบิ้ลนะครับห้วยไร่
กองไว้
กองห้วยไร่นี่ครับเขาชอบแย่กันในกันเนี่ยกองห้วยไร่นะครับพี่เบิ้ล ปลายฟ้าก็ไปพี่ใหม่พัชรีเข้าก็ไปนะครับ ตามไปด้วยลำไยไหทองคำก็ไป พี่ไหมไทย
อ๋อไปอ๋อ ใช่ใช่ใช่
พี่ไหมไทย เปิดตัวมัวอันนี้ครับพี่ไหมไทยครับใครคิวหลุดมาพอดีเสร็จไอ้บัวขาวเลยครับ พี่มนแคนแก่งคูนนะครับ พี่มนแคนโอ้ ทุกคนแบบ มันเล็กนะวิงานนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวโดยที่แบบไม่รู้ข่าวมาก่อนนะครับ
อ่า
ไม่มีในโปสเตอร์นะครับ
อ่า
พี่มนแคนเปิดตัวเต็มพลังเลยครับ
อ่า ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์แฟนคลับที่ซื้อตั๋วไว้แล้วไงทุกคนแบบได้อัดเต็มประตูเลยครับ
ๆอ่า
อยากจะให้ทุกคนไปร่วมไปสนุกแล้วก็ไปสังสรรค์เฮฮานั่งปาร์ตี้นะครับเมาส์มอยกันทุ่งนาไอบัวขาวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ครับเปิดให้ชมบ้านแล้วนะครับ
นี่
เปิดให้ชมบ้านทุกคนก็ถามบ้านนู้นนี่อยู่ไหนอ่ะ บ่ต้องถามหลายครับ ไปเบิ้งเลยครับเหมือนนั้นไปเบิ้งไปกินกาแฟไปย่างเบิ้งถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศอยู่ไอ้บ้านบัวขาวนะครับบ้านนอกบ้านบัวขาวกระท่อมน้อยลอยคอยรักอยู่นะครับจังใดก็อย่าลืมไปเชียร์ไปม่วนนะครับให้กำลังใจกันครับ อันไหนที่มันสนุกก็บอกกันนะครับ อันไหนที่มันบ่สนุกก็บ่ต้องบอกเขา ไปม่วนอย่างเดียว
เออ
ม่วนเดอแลนด์2ครับนะ